รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวบทสรุป Baldur's Gate ของ Gamefixs ค่ะ
Perhaps is silence.
นี่คือนิยามของความเป็น RPG ในมุมมองของกอลัส เกมที่เกิดมาต้องลองสักครั้งในชีวิต ตามนิยามของกิโยตินเล็กคนทำบทสรุป Game of the Year 2023 เกมที่เกาลัดและกิโยตินเล็กนะคะ เทใจให้และก็เทคะแนนให้แบบไม่อั้นค่ะ และเป็นเกมที่ควรจะมีบทสรุปที่สุดแล้ว Baldur's Gate เพราะในเกมนะคะก็จะมีเส้นทางและรายละเอียดเรียกว่ายิบย่อยมากๆ และการตัดสินใจในการเล่นเนื้อหาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตลอดในทุกการกระทำ skill เยอะอาวุธเยอะ ความแตกต่างของอาชีพและตัวละครเยอะทำให้การเล่นเนี่ยงงนะคะ แล้วก็การเล่นของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน 100% ค่ะ แต่สิ่งที่กิโยตินเล็กทำบทสรุปเกมนี้ออกมานะคะ แน่นอนว่ามันไม่สามารถทำได้ในทุกเส้นทางทุกการเลือกเท่าที่เกมมีเลยค่ะ เพราะถ้าจะให้เป็นแบบนั้นเนี่ยหนังสือคงหนาเท่าเครื่อง PlayStation 5 2 เครื่องซ้อนกันนะคะ เราอาจจะอ่านกันตาแตก บทสรุป Baldur's Gate เล่มนี้นะคะ ก็เลยอุดช่องว่างเพื่อให้คนเล่นเนี่ยดำเนินเกมไปอย่างลื่นที่สุด ด้วยการเลือกตอบที่ดีที่สุดในเส้นทางหลัก เพื่อไปยังฉากจบสุดท้ายที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ส่วนกลางทางก็แล้วแต่การตัดสินใจของคนเล่นนะคะ ที่ทำให้บางส่วนการเล่นของเกมเนี่ยเพี้ยนกันไปบ้าง แตกต่างกันไป อาศัย save โหลดบ่อยๆ เอาหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อให้ได้เส้นทางที่ตัวเองชอบที่สุดจะดีกว่าค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะ นอกจากการเลือกในเส้นทางที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ก็จะมีทริคในการสู้บอส ซึ่งทำให้เราเนี่ยปวดหัวน้อยลง ตาราง skill อาวุธทั้งหมดที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็เล่นง่ายขึ้น ซึ่งส่วนนี้จัดว่าดีนะคะ เพราะว่ารายละเอียดพวกนี้เนี่ยมันมีความต่างและก็หลากหลายเยอะมาก
The Absolute is more dangerous than you can possibly conceive.
โดยรวมนะคะ ถ้าถามเกาลัดว่าเกมไหนสักเกมที่ควรมีบทสรุป
It threatens all who live.
เกมนี้แหละคือคำ
It threatens the gods.
ตอบนะคะ เพราะเอาแค่รายละเอียดส่วนที่จำเป็น
We.
คำ สั่ง skill อาวุธ
The very fabric
ความ แตกต่าง
of the universe itself.
และองค์ประกอบ ร่วมในเกม เนี่ยซึ่งบท
How would you feel about helping me kill some evil bastards?
สรุปเล่มนี้เนี่ยให้มาครบ มันก็มากพอนะคะที่เราเนี่ยจะเล่น Baldur's Gate ในมุมของเราในเรื่องราวของเราได้แล้วค่ะ Baldur's Gate นะคะ 694 หน้า ขนาด A5 ราคา 840 บาท เขียนโดยกิโยตินเล็ก สำนักพิมพ์ Gamefixs ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ